สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งคุณยายเก็บเห็ด เห็ดคุณยายออกอีกอ่ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ด
ออกหมดปีค่ะ ออกหมดปี
มียาย ที่เลิกตอนนี่ ตอนนี้ออกดีดี นี่
อันนี้มันผุมันบ่ได้เอาออก แต่กายเห็น
เทิงๆบ่ออกเนาะยาย
มันผุ
เห็ดบด
แล้วมันผุแล้ว
ปลาฮ่าฮ่า
หวาน
บางคุณยายเก็บเห็ด มือละห่อสองห่อ
โอ้ยสองห่อก็ได้สองร้อยได้อันร้อยหนึ่งพุเด้อสองห่อก็ได้
<laughs> ห่อละห้าสิบบาท
ห่อละห้าสิบพุเด้อ
เห็ดบด
น้อย
เบิ่งผมดอกน้อยขยะอยู่
น้อย
คุณยายหมานเลยมีแต่แนวออกมีแต่แนวขาย ผักหวานเห็ดบด ผู้ใดสั่งไข่หมดคุณยายก็แย่ อยู่ในสวนนี่ <laughs> ผู้อ๋ออันนี้งามงาม
โอ้ย ยังบ่พอใครหมด
คือดอกไม้นี่
เดี๋ยว
อืมสุดนี่กำลังออกเนาะ <laughs> คักแท้อ่อนแท้นะฮะ
อ่อนแล้วนะ
เอาออกแล้วยายสุดนี่สุดนี่กำลังออกนี่สุดน้อยๆนี่กำลังออกนี่อ้าวนี่
เออ เอาดึงให้ยังอันนี้ให้ดึง
เอาอันนั้นมันอันนั้นหลุด อึ๊บ ปลา คุณยายพาเก็บเห็ดอีกละเออ คุณยายพาเก็บเห็ดอีกแล้ว
ดอกไม้มันหลาย
โหขอนใหม่ได้นี่เนาะยายเนาะนี่เนาะขอนปีที่แล้วเนาะ
อืม
ออกละเริ่มออกละขอนปีที่แล้ว อืมอืมคักแท้ผู้ กระจุ่มนี่ เก็บได้อีกสองสามมื้อ อืม อันนี้ของปีนี้ขอนอันนี้ มากระปลูกได้ ปีนี้ มากระปลูกต้นปีเนาะ อึบ หมดเลยยาย อึ๊บ บงนี่สิเป็นป้าเฮ็ดได้ดอนทางนี่
เป็นน้ำใหม่อยู่สิย้ายใหม่อยู่
เป็นหยัง
มันบังอะนะ ไม้หลังโอ่งนี่มันบังน้ำบ่ถือ
เนื้อเออไม้อันน้ำมันบ่ถึกอันโคนทางใต้ที่มันออกนี่
เออน้ำบ่ถือ มันต้องเอาละไม้หลังโอ่งนี้ออก ผูกเอาย้ายไปผูไม้หลังโอ่ง
ป้ามื้อนี้ได้สองสามห่อพอได้มื้อนี้ สามห่อคุณยายจะไปห่อใส่ผักหวาน ห่อละห้าสิบบาท รวมๆกัน เรียบร้อย
เป็นจ้า เขา
มักตูมเนาะยายเดี๋ยวนี้หาบ่มีแล้วได้มักตูมฮะ
มีก่อน
หายากแล้วได้มักตูม
เดี๋ยวสิไปบ้านเขา สิไปโบกเขาสิสิเบิ่งเด้อมันก็เข้าจังก็ ตูมบักตูม
มักตูม
บักตูม
อ่ะ อ่ะ ยายไปเปิดเบิ่งโคลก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 ใส่มือ โอ้ยกินซะ โอ้ยนอยายโห ขยะอยู่ดักอนโตนอยู่ ฮึ อุตส่าห์มาเปิดผู้ยายเต็มอายะ อุตส่าห์มาเปิดเบิ่งพาโคลกโคลกโคลกผู้กินซะนี่เดในห้านแนวใดแท้ พักค่ะ อืม
อยู่ในสวนเลยเนาะ เปิดลงคนไหลเสมือว่าอันนี้คือไข่
เปิดลงผัดไหลใส่มือ
นี่คือไข่
มันห้างอันนี้ยาย
ห่างแล้ว
อืม หูคักแท้ตัวผู้อ๋อขาเต็มมันแน่นหลายยายมันแน่นมันก็เลยไหล
เออ จะได้พูดสิว่าอยู่ทางภูก็มี
เออเดี๋ยวอยู่บงลาวอันเห็ดใหม่ ใบตองบงอันต้นมักแดง
เออแต่ว่าไข่เถอะ
เรียบร้อยเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า คุณยายพาเก็บเห็ด